3 วันก็เริ่มเห็นผลแล้ว ตอนแรกใบมันจะตั้งขึ้นเนาะมาใช้ตัวนี้ใบมันก็จะ แบนลง ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะดีอย่างนี้เนาะแต่พอเรามาใช้แล้วมันได้ปริมาณที่มาก ก็คิดว่าไม่แพง ใช้แล้วพืชเราก็เจริญเติบโตเร็วเร็วกว่าที่เอามาของบริษัทอื่นมาใช้
รู้สึกดีครับมันเปลี่ยนแปลงแบบไว แล้วมันใหญ่ เร็วมากครับเรียกว่าที่ไม่ได้ฉีดสะโพกมันใหญ่แล้วหมูมันเปลี่ยนแปลงเยอะครับเขียว จากที่มันเคยเหลืองๆ
แตกต่างครับ เพราะว่ามันที่หัวใจมันจะเขียว จะใหญ่กว่า
เอ๊ะผมก็ว่าดีมันได้ใช้ยาหลายอย่างครับ อย่างเดียวก็พอครับ เอ๊ะผมว่า มันใหญ่นี่ต้อง4 โลนั่นแหละ ไม่มีโรคสมบูรณ์ดีนะครับ ผมก็คิดว่ายานี้ดีสุดๆนะครับ
สวัสดีครับ ผมมดอินทรีย์ครับเกษตรอาสา
ครับผมนะครับยงยุทธประวังนะครับ ประธานกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดแปลงใหญ่ไร่ม่วง ซึ่งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองจังหวัดเลย
คำจำกัดความของสับปะรดไร่ม่วงนี่เป็นยังไงครับพ่อติ๊ก
ครับ ก็คำว่าสับปะรดไร่ม่วงเนาะจริงๆสับปะรดไร่ม่วงก็คือสับปะรดปัตตเวียธรรมดาธรรมดา แต่หลายคนมาเติมว่าเป็นปัตตเวียน้ำผึ้ง
อืมครับ
ซึ่งสายพันธุ์มาเมื่อ 2496 เนี่ย โดยนายแก้ว แก้วกุลบุตรเนี่ย ท่านเป็นครูซึ่งนำมา 200 หน่อแรกที่จากจังหวัดราชบุรีนะ
ครับ
ก็เป็นสับปะรดปัตตเวียราชบุรี แต่เมื่อนำมาปลูกในร่องของกล้วยไข่ ปลูกไว้เพื่อทดลองดู 200 หน่อแรกเนี่ย มันก็ประสบความสำเร็จว่ามันหวานฉ่ำ อร่อยกว่าสับปะรดที่พื้นบ้านที่เคยมีหนามเยอะๆ
อ่าฮะ
ก็หลังจากปลูกมา ก็ใช้หน่อพันธุ์นี่เป็นการจ้างคนมาถางหญ้าถางอะไรก็แบ่งหน่อพันธุ์ไปขยายไปเรื่อย แต่ก็ปลูกแค่กิน จนมาพ.ศ. 2526 มีคนเห็นว่า สับปะรดไร่ม่วงเนี่ย ปลูกแล้วมันได้ขายก็เลยมีคนคิดปลูกใหม่ เป็นกิโลละ50 2.50 บาท
ครับ
ก็10 สลึงก็เรียก10 สลึงภาษาคนมาซื้อ จากนั้นก็เป็นสับปะรดไร่ม่วงคนก็เลยเห็นว่าเอ้า10 สลึงมีคนมาซื้อก็ปลูกขายก็ดีเพราะลูกหนึ่งมันตั้ง3 กิโล
ครับ
3 กิโลมันก็ได้เกือบ10 บาทแล้ว ก็เลยเอาถ้าลูกละ10 บาทนี่มันดีกว่าปลูกข้าวโพดดีกว่าปลูกลูกเดือยดีกว่าปลูก ไอ้พืชที่เราเคยปลูกมันสำปะหลังต่างๆก็เลยเริ่มปลูกกันตั้งแต่สมัยนั้นมา ตัวผมเองนี่ปลูกตั้งแต่ 2528 ก็ลงทุนครั้งแรกก็40,000
ครับ
บาท ซื้อหน่อพันธุ์เขาสมัยนั้นมันหน่อละ90 ตังค์
ครับ
แล้วปลูกไปแล้วก็ มันก็ได้ผลดี แล้วเคยส่งเข้าคัดสรร ก็ได้ถึงสูงสุดได้4 ดาว
ครับ
นะครับ ทีนี้คำว่าสับปะรดไร่ม่วงนี่มันก็เลยเรียกติดปากกันว่าสับปะรดไร่ม่วงหมายถึงสับปะรดที่ปลูกในตำบลน้ำหมานทั้งหมด6 หมู่บ้าน
อ๋อครับ
ซึ่งจะมีหมู่ที่1ไร่ม่วงหมู่ที่2ห้วยดงไทรหมู่ที่ 3บ้านโป่งเบี้ยหมู่ที่4บ้าน
ครับ
ห้วยสีเสียดบ้านซ่านหมู่ที่5ห้วยสีเสียดและหมู่ที่6คือไร่ม่วงเดิม เราเลยกลายเป็นหมู่ที่6แต่ว่าเราเป็นหมู่บ้านแรกที่ปลูกสับปะรด
อ๋อก็เลยได้เป็นที่มาของ
เป็นที่มาของสับปะรดไร่ม่วงคุณสมบัติของสับปะรดไร่ม่วงมันก็เลยก็คือ 1มันไม่กัดลิ้น
อ๋อ ครับ
ไม่กัดปาก
ครับ
หลายคนไม่ชอบกินสับปะรดเลยแต่พอมาได้ชิมสับปะรดของไร่ม่วงแล้ว
ครับ
มันแตกต่างจากที่อื่นเพราะมันมีคุณสมบัติดังนี้
ครับ
ก็จึงได้นำดินเหล่านี้ไปให้ทาง พัฒนาที่ดิน10ของจังหวัดเลยนะเขาวิเคราะห์แล้วเขาบอกว่าของเรามันอยู่
ครับ
ชั้นดินอยู่ที่ 47เขาบอกว่าอยู่ที่กลุ่ม47 ผมก็ไม่เข้าใจความหมายของ47หรอกแต่บอกว่าใน47นั้นมันจะมีประกอบไปด้วยหนึ่งมันมีแร่เหล็ก
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็คำว่าแร่เหล็กนี่มันก็คงจะต้องมีเพราะมันชื่อ ภูเขาที่เราปลูกมันชื่อภูโคกภูเหล็ก
อ๋อครับ
เคยมีคนมาสำรวจจะขุดเหล็กแล้วจะขุดแร่เหล็กแต่มันมีน้อย
เลย ครับครับ ครับ
อย่างที่สองเขาบอกมันมีโบรอน
ครับ
แล้วในเมื่อมันมีแร่เหล็กแล้วมันต้องมีสังกะสี
ครับ
มันมี3อย่างนี้เป็นตัวยืน
ครับ
แต่อย่างที่4สำคัญที่สุดคือมันเป็นภูเขาซึ่งบรรยากาศของมันจะเย็นสบาย ถ้าร้อนก็ไม่ร้อนมาก
ครับ
การอุ้มน้ำของดินหรือความชื้นสัมผัสในดินเนี่ย หน้าไม่ใช่หน้าหนาวมันก็มีหมอกลงให้กับสับปะรดนี่ได้กินน้ำได้
ถือว่าได้น้ำเนาะ
เดินน้ำทางใบ
ตั้งแต่ได้เอาผลิตภัณฑ์ของโปรเจสมาใช้เนี่ยตั้งแต่เริ่มปลูกกันเลยเนาะพ่อติ๊กเนาะ พ่อติ๊ก รู้สึกว่าเป็นยังไงครับกับความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงบ้างครับพ่อติ๊กต้อง
อ๋อครับพูดถึงความแตกต่าง ของเราก็มีสับปะรดเราก็มีคุณสมบัติที่ดีอยู่แล้วของเดิมนะ
อยู่แล้ว ครับ
เราก็ดูแลแบบแค่ใส่ปุ๋ย
ครับ
ยูเรีย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้พ่นอะไรเข้าไป
อ่า
ดูแลดายหญ้าเก็บกำจัดวัชพืชปกติมาเรื่อยๆด้วยวิถีแบบชาวบ้าน
ครับ ครับ
พอได้จังหวะคุณมดนำผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทมาแนะนำครั้งแรกมาให้ผมทดลอง
ครับของโปรเจสนะครับ ก็คือเจตโก้นะครับ
โปรเจกต์โก้มาครั้งแรก
ครับ ตัวเจตโก้
มาทดลองผมก็ เป็นคน ไม่ค่อยจะคิดมากหรอก
ครับ
ผมถือว่าถ้ามีคนแนะนำก็ถ้าไม่ดีจริงเขาคงไม่กล้าข้ามน้ำข้ามทะเลขี่รถมาแนะนำให้กัน ผมก็เลยตัดสินใจเอาก่อนเอาเลย
<laughs> ครับผม
ทดลอง พอมาทดลองแปลงแรกนี่ซึ่งมันเป็นแปลงเรียนรู้อยู่แล้ว
ครับ
นะครับปลูกมา3 ไร่เนี่ย เป็นแปลงเรียนรู้อยู่แล้วก็เลยไหนๆมันก็ทดลองผมไข่ก็เคยทดลองมาแล้วท่านเอามาให้ลองกันลองพอ ทำเป็นล็อก แล้วมาทำแปลงเรียนรู้นี่มันประกอบด้วยการใส่ปุ๋ยธรรมดาใส่ปุ๋ยหมัก แล้วก็การพ่นสาร ไอ้กระตุ้นผมก็เหลือไว้ล็อกหนึ่งเนาะ
ครับ
ที่ตอนนั้นเหลือไว้ล็อกหนึ่งเพื่อเอาทดลองโดยตรง
ครับ อ่าอ่าฮะ
ก็ประมาณ 5,000 หน่อ
ครับ
5,000 หน่อนี่ผมก็เลยทดลองแปลงนี้สองมันจะแบ่งเป็น3ล็อกทดลองล็อกเดียวไม่กล้าคือความเสี่ยงก็เสี่ยงเอายังไงมันเสียก็ให้มันได้เสีย
เสียแค่นั้นอ่าครับ
1 ส่วน มี3 ส่วนแบ่งไว้ให้มันเสีย1 ส่วนคือความเสี่ยง
ครับ อ่าฮะ
ก็จึงได้ทดลองดู
ครับตอน
ใช้นั่นน่ะมันก็ได้จนได้ 5-6 เดือนแล้ว
อ๋อ
มันก็จนพร้อมที่จะใส่ปุ๋ยครั้งที่ 2แล้วเกือบจะได้ขยายสะโพกแล้วเนาะแต่ผมต้องบอกว่าขั้นตอนของผมก่อนที่จะนั่นคือผมทำสับปะรดเนี่ย
ตอนที่ปลูกมาเนาะอ๋อ ครับครับ อ่าครับครับ
ผมจะไม่ค่อยทำสับปะรดธรรมชาติมันนาน
ครับ
ผมก็มาใช้แบบ ลัดขั้นตอนมาคือบังคับให้ออกผล
อ๋อ อ่าครับครับ
ด้วยการพ่นอีทิฟอนเนี่ย
ครับ
ก่อนที่ผมจะพ่นอีทิฟอนพอดีผมก็เลยได้บำรุงของทางบริษัทไปเจ็ตโก้
ครับเจ็ดตัวอาครับ
พ่นก่อนเลย เขาพ่นแล้วเอ้ามันแทนที่เราจะเหลืออีกสัก2 เดือนแล้วค่อยได้หยอดเนี่ยพอพ่นไปเดือนเดียวมัน เปลี่ยนไปเลยมันเป็นสาวเลย
ครับ
ใบมันสีม่วงแล้ว เราก็รู้ทันทีว่าเมื่อมันเป็นสีม่วงก็แสดงว่ามันโตเป็นสาวแล้วมันมีน้ำมีนวล
ต้นนี้เป็นยังไงพ่อติ๊ก
มันอว
อวบและใบ
บ สะโพกของมัน มันผาย
ครับ
คำว่าสับปะรดมันก็ต้องมีสะโพกมันขัดมันตั้งขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
ใบมันตั้งเนี่ยถ้าใบห่ออย่างงี้มันตรงนี่แสดงมันยังไม่โตเป็นสาวถ้ามันโตเป็นสาวมันจะแบะเตรียมที่จะทำการออกลูกแล้ว
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับ
ผมก็ทำการหยุดการเจริญเติบโตของยอด แต่ก็จากนั้นพอมันออกมาเป็นรุ่นไมโครโฟน
ครับ
ก็ผมก็เอาอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือใช้ตัว XL ใช้
ใช้
L
XL พ่นเลย
นะครับ
พ่นตามที่คุณมด
ตอนนี้เป็นดอกม่วงเนาะพ่อติ๊กเนาะอ่าช่วงที่เป็นดอกม่วง
ดอกม่วงใช่ดอกม่วงคือไมโครโฟน
ครับ
แล้วมันจะขยายตายทีหนึ่ง ตอนดอกม่วงมันดอกม่วงโตมันใกล้จะหลุดแล้วเนาะก็พ่นอีกครั้งหนึ่ง
อืม
จากนั้นไปผมก็มันโตเร็วเร็วกว่าผิดปกติอะได้ห่อเร็วขึ้น
ครับ
ทีนี้พอมันได้ พ่นไปได้4 เดือนกว่าเนี่ยผมก็ห่อเลย ห่อรวบใบเสร็จพอเปิดเอามาขาย ปรากฏว่าเขาแค่เปิดนะ มันผิดรูปเลยว่าธรรมดาลูกมันนี่จะหัวแหลมไปตามที่เราผูกไว้นะแต่นี่มันหัวระฆังเป็นทรงหัวซุ่ม
ครับ อ๋อเป็นทรงสุ่ม
ทรงสุ่มมา
อ๋อทรงสุ่มนี่สวยอ่า
อ้วน หัวมันกลม
สุกลมสวย
ผมใช่แล้วทีนี้แสดงว่า มันลดจุกแล้วจุกไม่โต
ครับ
จุกสั้นแต่หัวโต
จุกสั้นจุกเล็ก อ๋อ
นี่เขาเลย เราต้องการแบบนี้คือสิ่งที่เราต้องการคือจุกอย่าให้มันยาวเพราะเราไม่ได้ไปไหว้เจ้าเราไม่ได้ไปทำพันธุ์เราต้องการหัวมันโต
ครับ ครับ
ผมก็เลยเปิดเข้ามาดูแล้วใช่แล้วเนี่ยแปลงนี้เปรียบเทียบ
L อ่าฮะ
กับแปลงคู่กัน
ครับ
แปลงสองแปลงที่เราไม่ใช้นะมันยังไม่โตแต่แปลงนี้มันเด่น
อืม
มันเด่นทั้งสี เด่นทั้งลูก แล้วก็ดูแล้วมันเหมือนกับ ตัวของมันเองเนี่ยใบมันจะหนาขึ้น หนามันออกเป็นสีนะ
ครับ อืมนวล
ผมก็เลยได้บันทึกเก็บไว้ตลอด
นวลแป้งเป็นมันครับ
มันแล้วมันมีนวลนะเนาะเราลูบอย่างนี้มันจะติดมือขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแป้งขาวๆนะ
ครับ ครับ
ผมก็เลยล็อกไว้แปลงนี้ ถ้าเวลาคนมาดูงานผมก็ดูให้อธิบายว่าแปลงนี้คือกำลังทดลองอยู่
ครับ
หลายหลายท่านมาก็ท่านรองอธิบดีก็ท่านก็มาดูเอ้ยแปลงนี้มันทำไมมันแตกต่างยังไงผมก็ได้อธิบายไปว่าแปลงนี้ผมกำลังทดลอง สารซึ่งไม่ก่อให้เกิดอันตราย
ครับ
คนกินก็ไม่มีปัญหาก็เอากล่องอะไรแนะนำเพิ่มตัดออกมาแล้วไม่ผิดหวังจริง
ครับ
สีมันสวยมาก มันสีเป็นอัมพันทองสีอัมพันผมถือว่าสีอัมพันเลยนะมันไม่เหลืองแต่มันเป็นสีทองน้ำผึ้งสีเรียกอัมพันทองเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าเราเคยมองเห็นนะ
ก็เนื้อน้ำผึ้ง
เนื้อน้ำผึ้งสวยเหมือนน้ำผึ้งรวงนะมันน้ำผึ้ง
เนื้อ อ่า
ที่เขาตีมาจากรังนะมันไม่จะไม่คล้ำนะ
ครับ
สีมันสวยมันก็เลยไปตลาดไหนมันก็โอเค
ครับก็
น้ำหนักมันสำคัญมันน้ำหนักเพิ่ม
อ๋อน้ำหนักเพิ่ม
ได้น้ำหนัก
ก็ถือว่าได้น้ำหนักเพิ่มเนาะ
มันได้น้ำหนัก
ผลผลิตหลังจากที่พ่อติ๊กฉีดตัวเจโก้ไปแล้วเนาะ ต้นมันนี่สม่ำเสมอไหมพ่อติ๊ก
มันเห็นได้ชัดหลังจากที่พ่นไปแล้วเนี่ยมันใบมันสีม่วงแล้วมันมีแป้งมีเนี่ยเราก็รู้แล้วมันโตเป็นสาวเต็มที่พร้อมที่จะออกผลให้เราแล้ว
สีม่วง เอามีแป้ง ครับ อ๋อ ครับ
เราก็ทำการพ่นหยอดพ่นด้วยยีทีฟอนเนี่ย
หยอด อ่าครับ
พอพ่นไป1 เดือนเราไปดู1 เดือนนะครับ
ครับ
เราต้องให้มันเวลามัน1 เดือน
ครับ
เมื่อ1 เดือนผ่านไปแล้วมันมาออกพร้อมเสมอมันแดงแดงพร้อมๆกันเลยครับมันยกหมดเลยแต่มันไม่
สม่ำเสมอกันไปทั้งแปลงเลย อ๋อทั้งแปลง
100% นะแต่มันก็อยู่ 90% ขึ้นคือปกติถ้าเราไม่ทำการ
อ่า
ใช้เจ็ตโก้เนี่ย
ครับ
ทั่วไปที่เราเคยใช้ก็คือ
ครับ
มันจะออกปลายประมาณ 60-70% แต่นี่มันออกประมาณ 90% ก็แสดงว่ามันใกล้แต่ถามว่าทำอะไรร้อยไม่มี
อ๋อ ถือว่า 90% อืม ครับ
มันก็ต้องมีต้นที่มันเล็กเราก็ไม่พ่น
ครับ
เราก็ตะเวนมันก็ไม่ออกอ่ะ
ครับ
แต่ต้นบางต้นที่มันโตเป็นสาวมันก็ออกหมดอ่ะแต่มันสรุปแล้วมันออก
ครับ
เท่าที่เราต้องการอ่ะ
จาก
ออกเยอะ
ดอกม่วงมาแล้วก็ขีดตัว L นะครับเพราะติ๊กว่าเห็นว่าการขยายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับการขยายลูก
ตอนนี้เห็นชัดก็คือหลังจากมันดอกม่วงแล้วเนี่ยเราพ่น X ตัว
ตัว XL
XL เพิ่มตัวที่2ที่เอามาให้นะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
มันขยายเร็วแล้วก็หมวกดอกนะคือดอกสีม่วงมันจะหลุดเร็ว
รวดเร็วกว่า
กว่า
ครับ
แล้วมันจะขยายแล้วมัน ไม่มีขน
ครับ
มันจะขึ้นมาเกลี้ยงเป็นตานูนออกมาเลย
ครับ
เขาก็เก็บรายละเอียดไว้ว่า ไปมันไปดูมัน จากนั้นมันทำให้มันได้ห่อเร็วขึ้น
ครับก็อันนี้ก็คือว่า
ของ XL นี่มันน่าจะไปช่วยเรื่องของการเจริญของผลก็คือก้านของมันเนี่ยก้านของมันโต
อืม
แล้วมันสั้น
ครับ
ก้านมันไม่ยาวก้านมันเนี่ย
ก็จุกเป็นไงพ่อติ๊ก
จุกสั้น
จุกสั้นจุกเล็ก
จุกสั้นก้านโต
อืม
นี่สิ่งที่เราต้องการแล้ว
ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก้านมันโตหัวผลมันต้องโตเพราะมันไปไอแต่ละลูกมันก็ยิงไปกินที่ก้านอยู่ท
อ๋อี่
แกนมันเนี่ย ใช่ไหมครับสับปะรดมันต้องเป็นเช่นนั้นนะ
ครับ ครับ
มันจะวิ่งไปกินดูดขึ้นมาจากแกนกลาง
ครับ
ถ้าแกนกลางมันส่งอาหารขึ้นมาดีมันต้องโต
แล้วอายุการเก็บเกี่ยวเป็นไงพ่อติ๊ก
อายุการเก็บเกี่ยวถือว่าเราตั้งแต่ถ้าธรรมชาติทั่วไปเนี่ยมันต้องวันที่หยอดนับไป6 เดือนถึงจะได้ขาย
ครับ
ผมหยอดวันที่9 ตุลานะครับตุลาก็ไป 9 ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ย ก็ยังไม่ทันถึงขึ้นไปถึงเมษาเลย
อ่าฮะ
เราได้ห่อตั้งแต่ก่อนนั้นแล้วได้27 มีนาเราก็ได้ขายแล้วอ้าวมันลงมาเกือบเดือนเหมือนกันนะ
เกือบเดือน
คิดว่าปกติถ้าตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา มันต้องเต็มมีนาต้องไปต้นเมษาประมาณ13 เมษามันจะได้ขาย
ครับ
แต่นี่มัน27 มีนามันได้ขายแล้ว
อืม
ครับ
ครับ
แต่ข้อดีของมันเมื่อย่นเวลาแล้วมันมีน้ำหนักในตัวซึ่งในช่วงนั้นผลมันจะทิ้งช่วงนะ
ครับ
แม้แต่บางลูกมันก็ต้องเขียวเหมือนกันนะมันไม่เหลืองนะเขียวเขียวเนี่ยมันก็สุกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ข้อดีของมัน
แล้วเรื่องสีเป็นไงครับพ่อติ๊กเรื่องเนื้อเป็นยังไงครับความหวานเป็นยังไงครับพ่อติ๊ก
สีเนี่ย มันสีของมันสวยออกมาเป็นสีน้ำผึ้งอำพัน
สีน้ำผึ้ง
แต่ความหวานของมันก็คือมันหวานแบบหวาน หวานติดลิ้นอ่ะแต่มันไม่หวานแบบกัดปากนะมันหวานเหมือนกับเหมือนกับได้กิน
อ่า
น้ำหวานซึ่งหลายคนยังถามนะตกลงที่ปอกขายในชุบน้ำตาล
ซึ่งเป็นประธานกลุ่มสับปะรดบ้านไร่ม่วงนะครับหลังจากการที่ได้ใช้ตัวเจ็ตโก้ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็มาตบด้วยตัว XL ทั้งเรื่องผลนะครับเรื่องน้ำหนัก เนื้อ รสชาติความหวานนี่คือที่นี่เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วก็คือไม่กัดลิ้นครับ ในเรื่องผลผลิตเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพ่อติ๊กหลังจากที่ใช้ตัวเจ็ตโก้แล้วก็ XL
ทางด้านผลผลิตผมก็ได้จดบันทึกตลอดเนาะผมว่ามันน่าจะเกินมาตรฐาน
อืม
ของเราเนี่ยถ้าปลูกขนาดนี้แล้วปลูกทีขนาดนี้เนี่ย เราถือว่าปลูกทีนะไร่ละ 5,000 นี่ปลูกทีไป
อืมครับ
5-6,000 นี่ปลูกทีปกติแต่ผมจะปลูกไม่เกิน 4,500 หรือ 4,000 หน่อ
ครับ
ถ้าเป็นสับปะรดผลจะให้มันผลโต
ครับ
แล้วรสชาติได้และลูกได้ขนาดนี้นะแต่นี่มันทีแต่ความถี่ของมันได้ตัวนี้มาเพิ่มมันก็เลยทำให้ประสิทธิภาพมันก็เลยเรื่องความถี่ผมตัดออกไปเลยว่าต่อไปผมต้องถ้าจะปลูกถี่เราต้องถ้าใช้ตัวนี้มันได้เพิ่มแน่นอนสรุปแล้วผมเหลือไว้เนี่ยประมาณ
คือใช้
5,000 ต้นที่ผมทดลองเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ประมาณ6 ตันอยู่นะโดยเฉลี่ยต่อไร่นะ
ต่อไร่ ต่อไร่
มันก็ตก โดยเฉลี่ยแล้ว กิโลกว่า
ครับ
นะครับกิโลกว่าเนี่ยมันก็ถือว่า มันไปคล้ากับตัวอื่นเนาะตัวที่มันไม่ได้พ่นด้วยมันก็ตก3
ครับ
ไร่ไม่ได้10เกือบ16 ตันมันก็ได้5 ตันกว่ามันก็ถืออยู่ในมาตรฐานแต่ผมว่าถ้าเราไม่พ่นนะเราไปเปรียบเทียบกับสองแปลงที่ติดกันสองล็อกนั่นน่ะ
ครับ สองอ๋อครับ ครับ
สองล็อกนั้นมันรู้สึกมันจะลูกเล็ก
ครับ
เราก็เอาลูกเล็กนำมาคล้ากับลูกใหญ่แต่ถ้าคล้ากับลูกใหญ่อย่างเดียวเนี่ยผมว่าไม่น้อยกว่า7
อ๋อ
ตัน
ครับ อืม
เฉพาะตัวนี้นะไม่น้อยกว่า 7 ตันแต่พอดีตอนที่ช่วงที่ผมตัดผมไม่ได้ล็อกไว้ว่าน่าจะเก็บข้อมูลตัวนี้แต่เวลาไปตัดเราทำเช่นนั้นไม่ได้มันจะต้องเดินตัดทั้งสวน
ครับ ครับ อืมครับ
มันจะไม่สามารถว่าเอาล็อกนี้ขายก่อนขายทีหลังไม่ได้มันสุกมันต้องเอาไปด้วยกัน
อ๋อครับ
แต่โดยมองด้วยสายตาแล้วมันต้องลูกหนึ่ง2 กิโลกว่า
ครับ
มันไม่ต่ำกว่า2 กิโลละแต่ละลูกนะ
อ่าฮะ ครับพ่อติ๊กครับ คิดว่าตัวที่ใช้เจ t โก้กับ XL ไปแล้วเนี่ยพ่อติ๊กคิดว่าในเรื่องต้นทุนครับ พ่อติ๊กคิดว่ามันลดต้นทุนได้ไหมตรงนี้
ผลกำไรนี่ในเมื่อเราต้นทุนมันไม่สูงมันขายได้มากปริมาณมันเพิ่มเนี่ยมันโอเคอยู่แล้ว
ครับ ครับ
มันต้องเพิ่มแต่ผมว่าตั้งแต่ผมใช้ตัวนี้ไปแล้วผมไม่ต้องเอาตัวอื่นไปทับแล้ว
ครับ
น้ำตาลทางด่วนไม่ต้อง
อ่าฮะ
ไปขยายตาดอก มันน่าจะเป็นตัวนี้
ครับครับ อืม
ก็เลยไม่ได้เอาอะไรไปผสมเลย
อ๋อ
ไม่ต้องไปพ่นอีกแล้วไม่ต้องไปซื้อ
ครับก็คือใช้
เอาซื้อครั้งเดียวจบเลย
ครับเนาะก็คือประหยัดไปเยอะ
cover เลยไม่ต้องไปละแม้แต่ปุ๋ยทางดินผมก็ไม่ใส่เพิ่มละเพราะผมดูว่าใบมัน
อ๋อ
ไปได้สวยเดี๋ยวกลัวมันจะเฝือใบก็ไม่ต้องไปเสียละ มันก็ประหยัดไปประหยัดตัวนี้คือใช้ตัวนี้มันควบคุมแล้วล่ะ
ครับ
มันเราดูแล้ว เราไปเก็บข้อมูลดูสังเกตต้นมันอะไรใบมันผ่านแล้วเราก็ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว
ครับ
ไม่ต้องไปเติมปุ๋ยยูเรียไม่ต้องไป ใส่พวกสารเร่งที่จะให้มันขยายตาอะไรมันจบ
ครับก็คือจบ
ในกระบวนการเดียวกัน
ที่นี่เลยจบที่ตัว
ครับ
เจ t โก้และ XL แค่นี้เองง่ายๆครับ
จบเลย ไม่ได้เพิ่ม พอเราไม่ได้เพิ่มเรานั้นซื้อขึ้นมาเพิ่มเราไม่ได้ซื้อปุ๋ยเร่งความหวานไม่ต้องน้ำตาลทางด่วนอะไรไม่พ่นมันก็เท่ากับเราซื้อครั้งเดียวไม่ต้องซื้อหลายอย่าง
ครับ
จบ แล้วมันก็ราคาโอเค ถือว่าไปได้ราคาขนาดนี้เราก็ตกถังละ100 กว่าบาท
ครับ
ครับ
พ่อติ๊กมีช่องทางการทำตลาดของสับปะรดบ้านไร่ม่วงของเราเนี่ย ยังไงบ้างครับเพื่อจะให้คนได้รู้จัก
อ๋อครับในเรื่องของมาในเมื่อได้ผลผลิตแล้วในการตลาดเนี่ยผมไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้พอการตลาดปุ๊บเรามีข้อดีอย่างก็คือเรามีตลาดผลไม้ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลให้สร้างเป็นผลไม้ริมทางไร่ม่วง
ครับ
ซึ่งเน้นหนักเรื่องของการขายสับปะรดผลสดและการผลจากการแปรรูป
อืม
จากสับปะรด แล้วทีนี้เราก็เลยมีจุดขายที่เป็นที่แน่นอนก็คือมีผู้มารับ
ครับ
อยู่ที่ตลาด มีคนมารับพ่อค้าคนกลางมาจากต่างจังหวัดก็รับจากหน้า แผง
หน้าแผงอ๋อครับ
นะครับ และอีกช่องทางหนึ่งผมกำลังทำอยู่ก็คือให้เกษตรกรเนี่ย พยายาม กล้าที่จะไปขายกับที่ห่างไกลจากของตัวเองเช่นไปขายในตัวจังหวัดขายต่างอำเภอขายตามงานต่างๆที่รัฐบาลจัดขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตลาด นัดรอยยิ้มรับยิ้มประชาชนเพื่อแก้ไขปัญหา ความเหลื่อมล้ำต่างๆที่เขานำมาแล้วก็การ รณรงค์เรื่องของการปลอดสารผักปลอดสารแล้วก็ให้เขาไปขายด้วย
ครับ ครับ
เราไปขายที่เจเจมอขายคลองพดุงกรุงเกษมจะไปขายในส่วนของเมืองทองซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปอยู่แล้ว
อืม
นะครับ แต่ตัวหนึ่งที่กำลังทำอยู่คนนี้คือพยายามที่จะแปรรูป ของสับปะรดใน ฤดูที่มันเปรี้ยว
ครับ
ต้องยอมรับว่าสับปะรดนี่มันไม่ชอบหนาว
อืมครับ
ถ้าหน้าหนาวนี่ถ้ามันหลุดออกมานี่มันบังคับมันไม่ได้แต่บางต้นที่มันโตแล้วมันก็ต้องกลายเป็นออกลูกออกหลานออก
ครับ
ให้ผลผลิตในฤดูหนาวเนี่ยมันจะอมเปรี้ยวมันไม่หวานหรอก
ครับ
เราก็จะกลับมาทำการแปรรูปเป็นกำลังจะทำน้ำส้มสายชูพร้อมดื่มสับปะรด สองจะทำสับปะรดแบบอบแห้ง นอกจากนั้นเราก็จะพยายาม ทำเอกลักษณ์ของเราโดยให้ชาวบ้านเนี่ย ลงทุนให้น้อยลดต้นทุนก็จะแนะนำแล้วผมเองก็ได้ตอนนี้ผมมีผู้ที่ใช้ตามผมนี่5 เจ้าแล้วนะ
ครับ
5 เจ้าแล้ว
ห้าเจ้าแล้วที่ใช้ตามนี่เนาะที่ใช้เจ
นะ 5 เจ้าแล้วที่ใช้ด้วยกัน
โก้กับ XL นี่นะครับคือห้าเจ้าแล้ว
ครับ เห็นผลก็มาถามว่ามันทำอะไรเราก็ไม่ปิดบัง
ครับ ครับ
เราก็อยากให้เขาเป็นผู้อยู่ดีกินดีมีกินแล้วก็ต้นทุนน้อยกำไรเยอะหน่อย
ครับ
ซึ่งธรรมดาเราก็ใช้ต้นทุนสูงเมื่อขายได้สูงมันก็เป็นต้นทุนซะส่วนมาก
ครับ อ่าครับ
ต่อไปเราต้องผลิตแล้วต้องขายในราคาสูงแต่ต้นทุนต่ำ มันก็จึงเข้ากับ ผลิตภัณฑ์ที่ผมใช้อยู่พอดี
ครับ
มันก็เลยถือว่ามันเป็น ทางเลือกที่เราสามารถ เลือกได้โดยไม่ยากแล้วมีผู้ปรึกษาแบบคุณมด มาตลอดเนาะเยี่ยมมาตลอดเยี่ยมแปลงเนี่ยมันก็มีความอุ่นใจว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ได้แนะนำเฉพาะสับปะรดเนาะเป็นมะละกอก็แนะนำเป็น
ครับพืชผักต่างๆนะครับ
พริกพืชผักต่างๆเข้ามาก็ได้คุยเรื่องเกษตร
ครับก็
ในฐานะที่ผมเป็น เกษตรทฤษฎีใหม่ ของจังหวัดเลยก็ได้นำรายละเอียดของบริษัทนี่แหละผมก็ไม่รู้มากหรอกผมรู้เท่าที่ผมรู้ก็คือ กล่องมันจะเป็นเช่นนี้ มันจะเป็นรูปแบบนี้แหละแล้วก็เวลาใช้ก็ใช้แบบแนะนำไป
ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคนใช้ตามกันมาเรื่อยๆ
ครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยน
ผมมาในอนาคตเนี่ย ถ้าเรายังมองว่าเรายอมเปิดกว้างที่จะยอมรับไม่เป็นน้ำเต็มแก้วก็คือมีคนเอามาเติมมาทดลองให้เนี่ยเรา มาทำตามดูนิดหน่อยคือทดลองก่อนยังไม่ต้องปฏิเสธซะทีเดียว
อ่าครับครับ
ทุกครั้งนี่เราก็มีการแบบเข็ดหลาบกับการเอาของไม่มีคุณภาพเนาะ
อืม
มาขายมาแบบปุ๋ยปลอมมาขายปุ๋ยไม่มาเล่บ้างอะไรพวกนี้มันก็หลาบจำเนาะในเมื่อมีผู้มาการันตีมีคุณภาพมีเครื่องหมาย
ครับ ครับ
กล้ามา2 ครั้ง3 ครั้งมาปีหนึ่ง5-6 ครั้งเนี่ยแสดงว่า ไม่ใช่แล้วถ้าคนมาหลอกไม่มานานหรอกมาครั้งเดียวก็ไปแล้ว
จ้อย
ในความคิดของผมนะ
ครับครับ
ครับ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพ่อติ๊กมากๆเลยครับสำหรับข้อมูลในเรื่องเกี่ยวกับสับปะรดไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านการตลาดเรื่องการลดต้นทุนนะครับ ก็ นี่แหละในอนาคตนี้เนาะเราก็จะนำข้อมูลจากที่พ่อติ๊กได้เล่าสู่กันฟังวันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่แลกเปลี่ยนเนาะครับ ก็จะได้ไปขยายผลให้กับพี่น้องเกษตรกรรายอื่นได้ทราบอย่างสับปะรด บ้านไร่ม่วงนะครับก็ถือว่าเป็นสับปะรดที่ตอนนี้ชื่อเสียงเนี่ย โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ อนาคตอันใกล้นี้ก็น่าจะ มีแนวโน้ม ที่จะทำชื่อเสียงไปต่างประเทศได้นะครับก็ ต้องขอขอบคุณพ่อติ๊กมากๆเลยครับในสำหรับข้อมูลนะครับที่ให้มาในวันนี้ครับขอบคุณครับพ่อติ๊กครับ